งเหรอ เซิร์ฟอะไรเนี่ย
เกาหลี
เกาหลีเหรอ ไปไหนอ่ะ อันนี้ไปทำ quest อะไรกัน
อ้าว
นะ
ทาง
มาเฉย
ไม่มี quest
อ๋อ โอเค ไปตึกแดงดีกว่า เฮ้ยใช่เหรอวะใช่ดิเอองงละ
มี quest เหรอ
เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกไม่มี ไปฟาร์มเฉยๆไปไหนกัน
ไม่มีไม่ไป ไม่เข้า
จะไปไหนกันอ่ะ
ข้ามข้ามน้ำข้ามก่อน
อ๋อจะไปนู่นจะไปนู่นเลยใช่ไหม
ๆข้ามยากนะพี่
อืม
ฝั่งนู้นน่าจะมีคนหรือเปล่า
มีแหละนั่นไง
ไงยิงแล้ว
ไปอีกไปไป
ยิงซะแล้ว พระจันทร์สวยเด่นเป็นดังหาร
อุ้ยนางเฉย
<laughs> โดนจูอีกแล้วเหรอพี่
แต่แก๊ปมันหันไปทางประตูกลางประตูยูเค
ใช่
เอ้ยมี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 คนอยู่รถไฟฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นรถไฟรถไฟ
ฮะฮะฮะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฝั่งสะพานหัวสะพานหัวสะพาน
รถไฟอยู่ไหนวะ
รถไฟนู้นรถไฟนู้นทางออกนู้นอะทางออกนู้นทางออกทางออกนู้นทางออกนู้นเอ่ออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะสะพานนู้นเลยครับสะพานที่จะข้ามไปฝั่งนู้นอะอยู่บนรถไฟอยู่บนรถไฟ
หัวสะพานหัวสะพานเราเหรอ
อืมอืมอืม
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้แล้วชิดเราแล้วเนี่ย
มีสองตัวมีสองตัวมีสองตัวขึ้นตัวหนึ่งขึ้นรถไฟไป ผมเห็นตัวหนึ่งขึ้นรถไฟไประวังนะ
ตายแล้ว ถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนเลยถอยได้
ไปไปก่อนไป
ถอยได้ไหม
ล็อกให้อยู่ล็อกให้ ระเบิด
ออมแน่เลย
มีตัวมีน่าจะมีตัวอ้อมมาเพราะมันมันเดินขึ้นรถไฟไปตัวหนึ่ง เห็นพอดีเมื่อกี้
ของใครวะเนี่ย
ไม่ใช่มี
เดี๋ยวผมอ้อมไปข้างหลังนะ ไอ้ลืมทำ ที่ผ่าตัดอยู่ใช่ปะ
พี่โออยู่ไหนพี่
อืมอืม
อยู่ตรงที่ริมน้ำ <coughs> รถไฟล้มอ่ะ มันโดน
มันนั่งอยู่ชิด
ดัก
แฮปอีกนะ
กำแพงอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ ชิดกำแพงที่มันเป็นขื่อตรงกลางระหว่างน้ำกับ
เออเออ
ฝั่งฝั่งนั่นแหละ
ที่ดูอยู่
ดักหลังให้อยู่ดักหลังให้อยู่ เฮ้อ
ไปแจ๊บเจอ
Scav alert alert ข้างในโกดังแดงอ่ะใช่น่าจะใช่
เจอ
ใครวิ่งอันนี้
มันแหละ
ไม่มี มันวิ่งหมดเลย
วิ่งจากไหนอะ
ข้ามมาจากฝั่งนู้นมั้ง เหยียบน้ำ เหยียบใบไม้บัง
พี่เห็นตัวมันเลยใช่ปะ
อืม
ผมเห็นแค่เงาแป๊บ
อยู่ริมน้ำ
มาแล้ว มาจากทางไหนอะทางนู้นเหรอทางสะพานนู้นใช่ปะ
รถถังเวลคัม
พี่โอไม่ได้อยู่ริมน้ำเนาะ
มันอยู่ติดน้ำเลย
หาไม่เจอแบบ
พี่อยู่อยู่ตรงโบกี้ล้ม มันอยู่ติดน้ำตรงกำแพงตรงกลางละ แถวๆนั้นนะ มึงปาเนี่ยใส่กำแพงก็ได้แล้วให้มันชิงตกน้ำอ่ะ
โอ้ไม่ถึงพี่อูอยู่ไกลโคตรๆเลยอูอยู่ติดกำแพงฝั่งนี้เลย
ไม่เห็นตัวมันไม่อยากยิง
พี่อยู่กับใครพี่อยู่กับจิ๊บเหรอ
ใช่ อยู่ขวาพี่หมู
โอเคครับ
อยู่ขวาจิ๊บมาอีกที
แสดงว่าโออยู่หน้าสุดเลยดิ
พี่โออยู่หน้าสุด
พี่โออยู่รถไฟล้มนู่นเลยพี่
จิ๊บวิ่งถอยกลับมาเมื่อตะกี้นั่นแหละ
อืม
ที่มันยิงเราชุดแรกอะพี่โออยู่แทนที่มันอะ
กูอยู่แทนที่เจ็บ
ใช่ เพิ่งวิ่งหนีตายมานะพี่ระวังนะ
กำแพงที่ขั้นกลางระหว่างเรากับมันอะ
อืม
ตอนแรกอะ
อ๋อโอ้โหกูอยู่ไกลเลยนะข้างหลังเลยนะ
คิดว่าข้างในอ่ะมีแน่ๆหนึ่ง
หลังไหนวะ
หลังสุด
ตัววิ่งเข้าไปแน่
หลังสุดเลยอะ หลังสุดเลย หลังสุดกำแพงเลยอะทางออกสครับอะ
ที่ ที่เราจะเปิดยิง พี่โอยิง scav เมื่อกี้อยู่ติดกำแพงฝั่งนี้กันหมดเลย
มึงอาม่วงปะใครอาม่วงวะ
กู
อ๋อ
ไม่รู้
กูยิมกูริมกำแพง
กูเห็นมึงละ กูอยู่ข้างหน้ามึง มึงไปสักไกลเลย
ก็อยู่นี่กันหมดเลยไอ้เหี้ย นี่ไงยิงยิงแล้วข้างใน
<laughs>
มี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 ตัวข้างในแน่นอน
ระเบิด
มาจากไหนวะ
เดี๋ยวทำไมระเบิดมาหล่นหน้าอุยอะ
มันนะป่า
รู้
เฮ้ยมาแล้วใกล้ด้วยเฮ้ยระเบิด
สองตัว
เพื่อตาย
เฮ้ยทำไมอุ้ย ไอ้เหี้ยมาจากไหนอะ
เอ้า
โอ้มาข้างหลังอะเด็
เดินมาจากไหนอะ ทำไมไม่ได้ยินเสียง คือได้ยินเสียงตอนตอนมันวิ่งตอนมันไอ้นี่แล้วอะกูโดนยิงเฉย กูงงเลย
มึงตายเหรอ
เออกูโดนยิงแต่
ตายจิ๊บ จิ๊บตายพี่หมูตายพี่ละอุย
อุ้ยอะ
ยังอุยอยู่ริมน้ำ
อุ้ย
เอ้า ทำไมไม่ได้ยินเสียงอะ ได้ยินเสียงตอนยิงแล้วก็
เออตายตัวหนึ่ง
ตอนมันเดินมา กูงงเลย What the fuck level สี่สาม น่าจะคนเดียวกันป่ะจิ๊บอยู่กับคาเนต
เดียวกันแหละพี่
ไม่ไม่
ตัวที่
ไอ้อุ๋ย
ตายแล้ว
มึงยิงกูเหรอ
มัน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 
อื้อหือ
พี่โอตายเหรอ
ไม่ตายมันอยู่ข้างใน
โอ้กูงงเลยกูไม่ได้ยินเสียงเฉย ก็ละเน็ตอยู่ดีเน็ตก็มาใกล้มากพี่ได้ยินเสียงเน็ตมันกิ้งมาตรงนี้เลย What the fuck
ขอฟังเสียงก่อน มันตายอีกตัวนึง เหลือไอ้ตัวตอนแรกอ่ะ กูวิ่งยาวมาตู้น้ำเงินนะ
ได้พี่ อยู่ยังอยู่ที่เดิม เชียร์ของจิ๊บละ
แต่ตัวที่ยิง ยิงพวกเราอ่ะไม่รู้ตัวไหนนะ กดตู้ก่อน
จิ๊บโดนโซล่าเดดดี้
ใช่แล้ว
โซล่าเดดดี้
อ้าวก็ก็ก็คนละตัวพี่พี่ชื่ออะไรนะคายอะไรเนี่ยเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
จิ๊บโดนระเบิด
ใช่
มาตรงนั้นสองตัวเลย
ที่โดนมันเดินมาลูดงงเหมือนกันไม่ได้ยินเสียงแบบงงเลย โดนยิงแล้วถึงเพิ่งได้ยินเสียงเท้า ก็นั่งฟังอยู่ไม่มีเสียงเดินมาไอ้ที่อยู่ดีก็โดนยิง อะไรของกูวะเนี่ย
โซล่าเดดดี้
ไอ้ดัตตี้ อุ้ย
โดนโซลาร์เซลล์
<laughs>
พี่โอวิ่งปะ
พี่พี่
วิ่งเหยียบตู้เหล็กแน่นะ
ใช่
หนูกระเป๋าอยู่ไหนพี่
ไม่มีครับไม่ได้เอากระเป๋ามา
เยี่ยมยอดพระพุทธมนต์แล้วกูหมกไงเนี่ย
มีระเบิดนั่นเลย
โยนแค่ปืนก็ได้ครับโยนแค่ปืนอย่างเดียวก็ได้ของผมอะ
บอกรอเทสนะเรา
หรือมันมีแค่สองตัววะไม่มั่นใจอ่ะต้องเช็คชื่อมัน
มีอีก
อ่าก็สามมึงฆ่าไปสองแล้วใช่ปะล่ะก็เหลืออีกตัวหนึ่ง น่าจะสามตัว
เมื่อกี้มีคนยิงเอาเว้ยได้ยินมาทางขวา
ได้ยินพี่ได้ยินได้ยิน
แสดงว่ามีสามตัว คลิปเราตายแบบเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
ใช่
ไม่มีระเบิดอ่ะ
<laughs> ระเบิดที่กูระเบิดที่ตัวที่กูสี่ลูกเลย
ไม่เอาที่มึงอ่ะ
เออวิ่งไปเอาที่กูอ่ะสี่ลูก
ตายตั้งแต่ต้นเกม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เดินเลยเนี่ย ที่ออกรูแตกมาเออ
ใช่พี่เดินอยู่ริมน้ำ
เคลียร์ไหม โดนยิง ทางเดิมเลย
พี่โอพี่กลับเข้าไปข้างในแล้วเนาะ
พี่อยู่ข้างไหนละ กูไม่เห็นตัวมึงไอ้สัสครับ มันได้เข้าข้างในแล้วเว้ย ไม่เห็นตัวจริงนะ
ตายปะ
กูไม่ตายกูเกือบตายใกล้ตายแล้วกู คิดกูละ
ยิงไหนวะ
ตายตาย
ตาย
กูเกือบยิง เข้ามาแล้วนะพี่
อืม
อืมกำลังจะยิง ไม่ได้เช็คพี่โอด้วยพี่โอใส่เปลี่ยนเกาะยัง
เจ็บมาก
เข็มไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไงโหดปะล่ะโหดปะล่ะ
เป็นไงกูเก็บหมด
เด็กยา
ของจริงเกิน
โอ้โห
ตาแรงหรือตาแดงเถือก
พี่
โหดหาย
หาย
เราไม่ได้เล่นเลยจี
เออเราไม่ได้เล่น เนี่ยเรามานั่งฟังเขา
<laughs> เรามานั่ง เรามานั่งเฉย ๆ
นั่งแต่งตัว
อือฮึ ลงมาดง เรา เราลงมาดงระเบิด
สารอดมาได้จากจุดแรก
<laughs>
เฮ้ย แต่พี่ไม่ได้ยินเสียงมันวิ่งมาจริง ๆ นะเว้ย ไม่ได้ยินจริง ๆ งงเหมือนกัน
มันอ้อมมาข้างหลัง
อ้อมมา
โอ้ย แจ๋เฮียพวกนี้เอามาไงไม่รู้
กี่จุดพี่ทา
สาม
ยังไม่ทันไปไหนเลยเริ่ม
เสียงวิ่ง
เริ่มมาก็ตึงเสียแล้ว
อืม
ไปแคปหรือ พี เอ็ม ซี วิ่งไปออกว่ะ
จะสับปืนอยู่แล้วเมื่อกี้ไอ้สัตว์ โหลาเด็ดดีอยู่ไหนวะ นี่ไม่ใช่ ต่างคนต่างร้องกับเมื่อกี้
โอ้ย
มิกกี้
อะ อะกรี
หมกของตัวเองดีกว่า ยิงอะไร
พี เอ็ม ซี พี่
ตายไหม
ตายตู้ quest มีสองตัว
ตู้ quest ใกล้เนี่ยเหรอ
ตู้เผาไฟอะ
อ๋อมันมาอย่างนี้แล้วเหรอ ใครปาเนต
มันมันเน็ตใส่เว้ย
มันยังไม่หมดเหรอ
ไม่เหลืออีกตัวนึง
ไอ้เหี้ย
ทำไมตอนนี้มันตึงจังวะ
ตะแคปอะไรของมึงเนี่ย
มีคนเล่นกันสนุกสนุก
<laughs> เราว่าเราไม่ได้
อืม
เออ
ทำอะไรเลย
นี่
อุ้ยถอยมา
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
รู้ไหมว่ายุคไหนตอนนี้ ตู้เควสปะ
น่าจะอยู่แถวแถวตู้เควสพี่
ติดเหี้ยอะไรเนี่ย มึงนั่งอยู่ตรงมุมใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่แขนหมดอีก
ไป
มึงปาไปใช่ไหม
ใช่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 
ไม่โดนมัน
จะถอยก็ได้นะพี่
ไม่ต้องถอยเอา
พี่หมกของแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวมันได้หมกไม่เป็นไร
แต่มันน่าจะออกไปแล้วนะเพราะว่ามันโยนเน็ตออกมาทางฝั่งนี้ได้
ไม่ถึงออกจากแม่ออกจากเลด
ออกจากตู้อ่ะ
ในตู้ไม่เห็นละ วิเดินหนุ่ยขยับเนาะ
ใช่ใช่ใช่เดินออกมาแล้ว
ที่สับแม็ก
ไม่มีละ
อยู่ในหลุม
ไม่มีละ น่าจะไปแล้วพี่มันน่าจะมาต้องต้องมาออกทางนี้แหละ
มันไม่ได้วิ่งลงน้ำเนาะอุ้ยไม่ได้ยินเสียงมันใช่ไหม
ไม่ได้วิ่งพี่ ไม่ได้วิ่งลงน้ำ
โอเค
ไปกันเถอะพี่ พี่เข้ามายัง
เดี๋ยวส่ง
<laughs> ทำอะไรกันนะเราอะ
นี่โซลาร์เดดดี้ โซลาร์แดดดี้อยู่นี่
เออ <laughs>
อุ๋ยเอาเกาะอะไรมา
โอ้ เทรดได้พี่
เอาไปหมกเอาเกาะที่ไป
ไม่ต้องห่วงพี่
ดีเฟนเดอร์
ให้โยน เล่นล้มแล้วเล่นต่อ เธอก็รู้
มันจะจุก
ไม่แต่ถ้าไม่เล่น
ไปแล้วไปแล้ว
ยอด ของกู
เจอกันครับ
ไม่เห็น